ครับก็มาต่อกันที่ชุดสุดท้ายนะครับของ ข้อสอบจริงนะครับ คือถ้าทำชุดนี้ได้ผมว่าพวกท่านก็น่าจะมีความรู้ พอสมควรนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันข้อสอบไม่ไม่ได้ยากถึงขนาดนี้นะครับ ปัจจุบันก็จะเป็นข้อสอบที่ ยากเป็นบางข้อและก็ง่าย ผสมปนเปกันครับ แต่ว่าก็ไม่ได้วิเคราะห์วิเคราะห์ถึงขนาดชุดนี้นะครับ ที่ผมเคยสอบมา ครับ ก็มาดูข้อที่ เจ็ดสิบหก ครับทหารกองเกินกับทหารกองประจำการต่างกันอย่างไร หนึ่ง ทหารกองเกินหมายถึงผู้ซึ่งอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีบริบูรณ์และยังไม่ถึง สามสิบ ปีบริบูรณ์ซึ่งได้ลงบัญชีทหารไว้แล้ว สอง ทหารกองประจำการหมายถึงผู้ซึ่งขึ้นทะเบียนกองประจำการและได้เข้ารับราชการในกองประจำการจนครบกำหนดปลด สาม ทหารกองเกินคือทหารที่เกินจากจำนวนที่ต้องการ และทหารกองประจำการคือผู้ที่จับได้สลากแดง สี่ ข้อหนึ่งกับข้อสองถูก ตอบนะครับ ตอบข้อหนึ่งกับข้อสองถูกนะครับเป็นไปตามมาตราสี่ วงเล็บสองแล้วก็วงเล็บสามนะครับ ก็ทั้งข้อหนึ่ง แล้วก็ข้อสองนะครับถูกต้องนะครับสำหรับทหารกองเกินและก็ทหารกองประจำการนะครับ ต่อมามาดูข้อเจ็ดสิบเจ็ดหากท่านเป็นผู้ช่วยสัสดีอำเภอกาเบาที่บางเพลงไปรับหน้าที่ใหม่ๆโต๊ะที่นั่งก็นั่งแทนที่ผู้ช่วยสัสดีอำเภอท่านเดิมบนโต๊ะวางบัญชีทหารกองเกินแบบสดหนึ่งไว้เต็มไปหมดทั้งโต๊ะท่านจะมีหลักการเก็บบัญชีทหารกองเกินแบบสดหนึ่งอย่างไร หนึ่ง แยกแฟ้มเป็นชั้นปีในชั้นปีแยกเป็นตำบลแต่ละตำบลเรียงตามหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน เรียงตามเลขที่บ้าน สอง แยกแฟ้มเป็นปีพศที่ลงบัญชีแยกเป็นตำบลหมู่บ้านเรียงตามเลขที่บ้าน สาม รวมกันทุกชั้นปีแยกเป็นตำบลแยกเป็นหมู่บ้านเรียงเลขที่บ้าน สี่ เก็บอย่างไรก็ได้ขอให้จัดระบบและค้นหาง่ายสะดวก ข้อเจ็ดสิบเจ็ดตอบข้อหนึ่งครับ แยกแฟ้มเป็นชั้นปีในชั้นปีแยกเป็นตำบลและแต่ละตำบลเรียงตามหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านเรียงตามเลขที่บ้านครับ ตามคำสั่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่สองข้อ ห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ครับหน้าสิบเจ็ดนะครับ มาดูข้อเจ็ดสิบแปดถ้าผู้สมัครเป็นทหารกองประจำการเคยถูกศาลพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกครั้งเดียวตั้งแต่สิบปีขึ้นไปหรือหลายครั้งรวมกันตั้งแต่สิบปีขึ้นไปหรือเคยถูกศาลพิพากษาให้กักกันจะสมัครเป็นทหารกองประจำการได้หรือไม่ หนึ่ง สมัครได้คดีส่วนคดีเลือดรักชาติต้องยิ่งใหญ่กว่า สอง สมัครไม่ได้เพราะเป็นบุคคลที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเป็นทหารในยามปกติ สาม สมัครได้คดีจะไม่ต้องรับโทษแล้วเพราะเป็นทหาร สี่ จะสมัครได้หรือไม่ได้ต้องให้ศาลสั่ง ตอบนะครับ ตอบข้อสองครับสมัครไม่ได้เพราะเป็นบุคคลที่ได้รับการยกเว้นไม่ต้องเป็นทหารในยามปกติครับตามมาตราสิบสี่วงเล็บเก้านะครับมาตราสิบสี่วงเล็บเก้าถ้าข้อสอบออกแบบนี้น่าจะหมายถึง ถามถึงพรบนะครับ แต่ในทางปฏิบัติก็คือถ้าทหารกองเกินไม่แจ้ง มาตราสิบสี่วงเล็บเก้าก็ยังสมัครได้นะครับเพราะว่าเราไม่รู้เขาไม่ได้เอาเอกสารมาให้ แต่ถ้าในทางกฎหมายในข้อสอบก็น่าจะหมายถึงมาตราสิบสี่วงเล็บเก้าถ้ามาลักษณะอย่างนี้นะครับข้อเจ็ดสิบแปดก็เลยต้องไปตอบที่ข้อสองแต่ถ้าน้องเขามาแจ้ง ว่าเขาเคยถูกศาลพิพากษาให้จำคุกตั้งแต่สิบปีขึ้นไป ก็ได้รับการยกเว้นตามมาตราสิบสี่วงเล็บเก้านะครับลงบัญชีทหารกองเกินแล้วไม่เรียกมาในยามปกติ ครับก็ให้ทุกท่านพิจารณาเอานะครับว่า มันควรจะเป็นอย่างไรนะครับ เจ็ดสิบเก้าคณะกรรมการตรวจเลือกมีหน้าที่รับผิดชอบดำเนินการตรวจเลือกโดยแยกหน้าที่การทำกรรมการสถิติจังหวัดมีหน้าที่อะไรบ้าง หนึ่ง บันทึกผลการตรวจเลือกในบัญชีเรียก สอง เตรียมทำสลากบันทึกผลการจับสลากขึ้นทะเบียนและทำบัญชีคนที่ส่งเข้ากองประจำการ สาม จัดดูทหารกองเกิน รวมอยู่เป็นจำพวก ตรวจร่างกายนำไปขึ้นทะเบียนกองประจำการ สี่ ข้อหนึ่งและข้อสองถูก ข้อเจ็ดสิบเก้าตอบข้อสี่นะครับข้อหนึ่งและข้อสองถูกนะครับ กรรมการสถิติจังหวัดมีหน้าที่บันทึกผลการตรวจเลือกในบัญชีเรียกเตรียมทำสลากบันทึกผลการจับสลากขึ้นทะเบียนและทำบัญชีคนที่ส่งเข้ากองประจำการครับตามกฎกระทรวงฉบับที่สามสิบเจ็ดข้อสองวงเล็บสามครับหน้าสามสิบหก แล้วก็คำสั่งที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามครับตอนที่ห้าข้อ หนึ่งจุดสาม จุดสี่นะครับหน้าหนึ่งร้อย สามสิบเอ็ดนะครับ ข้อนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่ครับ กรรมการ สถิติจังหวัดครับ แปดสิบเจ้าหน้าที่รับคำร้องมีหน้าที่บันทึก เรื่องต่างๆเกี่ยวกับการตรวจเลือกในวันนั้นๆเช่น หนึ่ง ร้องขอยกเว้นผ่อนผันประชาสัมพันธ์เรื่องที่ควรทราบ สอง สละสิทธิการยกเว้นหรือผ่อนผัน สาม ขอสิทธิลดวันรับราชการกองประจำการร้องขอเข้ากองประจำการ สี่ ถูกทุกข้อ ครับตอบข้อสี่นะครับถูกทุกข้อนะครับเจ้าที่รับคำร้องครับจัดจากสำนักงานสถิติจังหวัดนะครับ สำนักงานสถิติจังหวัดเป็นคนจัดลงไปครับเป็นโต๊ะรับคำร้องนะครับมีประมาณสองคนครับเขามีหน้าที่ รับคำร้องขอยกเว้นผ่อนผันอ่าแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องที่ควรทราบสละสิทธิการยกเว้นหรือผ่อนผันขอสิทธิลดวันรับราชการต่างๆนะครับ แปดสิบเอ็ดครับนักเรียนซึ่งออกไปศึกษาวิชาณต่างประเทศโดยอยู่ในความปกครองของ ดูแลของกพ จะผ่อนผันไม่ต้องมาเข้ารับการตรวจเลือกต้องปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง ให้บิดาขอผ่อนผันต่อกระทรวงมหาดไทยวงเล็บผู้ว่าราชการจังหวัด สอง ให้กพจะขอผ่อนผันต่อกระทรวงมหาดไทยวงเล็บผู้ว่าราชการจังหวัด สาม ให้ผู้ใดก็ได้ขอผ่อนผันต่อผู้ว่าราชการจังหวัด สี่ ข้อหนึ่งและข้อสามถูก ตอบนะครับ ตอบข้อสองครับ ให้กพ ขอผ่อนผันต่อกระทรวงมหาดไทยนะครับ หรือผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ถ้าเป็นทุนส่วนตัวก็ให้บิดาหรือผู้ปกครองครับยื่นคำร้องต่อนายอำเภอภูมิลำเนาทหารนะครับ แต่ว่านี่เป็นของกพนะครับอย่าลืมกพต้องเป็นคนดำเนินการให้นะครับ เป็นไปตามคำสั่งที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดสาม ตอนที่ สี่ ข้อ สี่จุดสอง หน้า หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ข้อ แปดสิบสอง ผู้ที่อยู่ในกำหนดผ่อนผันจะขอสละสิทธิ์เข้ารับการตรวจเลือกจะต้องปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง ให้ผู้ขอสละสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการตรวจเลือกตามแบบฟอร์ม สอง ให้ดำเนินการภายในเวลา สิบสอง นาฬิกาของวันที่ตรวจเลือกทหาร สาม หากการตรวจเลือกไม่มีการจับสลากก็ขอสละสิทธิ์เพื่อที่จะต้องไม่ถูกเป็นทหารกองประจำการ สี่ ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ถูก ตอบนะครับ ข้อ หนึ่ง และข้อ สอง ถูกนะครับ ข้อ หนึ่ง และก็ข้อ สอง ถูกต้องนะครับ ก็ให้ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการตรวจเลือก แล้วก็ดำเนินการภายในเวลา สิบสอง นาฬิกานะครับ ภายในเที่ยงนะครับ ตามคำสั่งทบที่ ยี่สิบเก้า ข้อ ยี่สิบสองจุดสองจุดหนึ่ง ครับ แล้วก็ข้อ ยี่สิบสองจุดสองจุดสาม ครับ หน้า สามสิบแปด นะครับ ข้อ แปดสิบสาม ข้อใดกล่าวถูกต้อง หนึ่ง ผู้ที่จับสลากสีดำให้กรรมการสถิติจังหวัดลงชื่อกำกับไว้ข้างใต้ผลการจับสลาก สอง ผู้ที่ขาดจากการ ตรวจเลือกซึ่งได้จำหน่ายในบัญชีว่าขาดนั้นให้สถิติจังหวัดลงชื่อกำกับไว้ สาม ผู้ที่ไม่มาแสดงตนรับหมายเรียกตามมามาตรา สาม ผู้ที่ไม่มาแสดงตนรับหมายเรียกตามมาตรา ยี่สิบห้า กรรมการสถิติจังหวัดลงชื่อกำกับไว้ สี่ ที่กล่าวมาไม่มีข้อใดถูก ข้อ แปดสิบสาม ตอบข้อหนึ่งครับ ผู้ที่จับสลากดำให้กรรมการสถิติจังหวัดลงชื่อกำกับไว้ข้างใต้ผลการจับสลากนะ ดูที่ดูที่คำสั่ง ยี่สิบเก้า ครับ หน้า สามสิบหก นะครับ ข้อ แปดสิบสี่ การ มาดูเตรียมพลบ้างครับ ตามพรบกำลังพลสำรอง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การใช้กำลังพลสำรองเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจของกระทรวงกลาโหมมีกี่ลักษณะอะไรบ้าง หนึ่ง สาม ลักษณะคือเสริมกำลังเพิ่มขนาดกำลังและทดแทนกำลัง สอง สาม ลักษณะคือเพิ่มขนาดกำลังทดแทนกำลังและขยายกำลัง สาม สี่ ลักษณะคือเพิ่มเติมกำลัง เสริมกำลังเพิ่มขนาดกำลังและขนาดขยายกำลัง สี่ สี่ ลักษณะคือเสริมกำลังเพิ่มเติมกำลังทดแทนกำลังและขยายกำลัง ข้อ แปดสิบสี่ ตอบข้อ สี่ นะครับ สี่ ลักษณะครับ เสริมเพิ่มเติมทดแทนและขยายนะครับ ตามพรบกำลังพลสำรอง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ข้อ แปดสิบห้า การเก็บรักษาและทำลายใบรับรองผลการตรวจเลือกแบบสดสี่สิบสาม ข้อใดกล่าวถูกต้อง หนึ่ง เก็บรักษาไว้ สิบ ปีและทำลายได้ สอง โดยปกติเก็บไว้ ห้า ปี สาม เมื่อทำลายแล้วต้องทำบัญชีหลักฐานให้ทราบว่าได้ทำลายแบบสดสี่สิบสาม พศใดเป็นจำนวนเท่าใด มีหมายเลขตั้งแต่ฉบับใดถึงฉบับที่เท่าใด และผลการตรวจเลือกเป็นอย่างไร สี่ ถูกทั้งข้อ หนึ่ง และข้อ สาม แปดสิบห้า ตอบข้อหนึ่งครับ เก็บรักษาไว้ สิบ ปีและแล้วทำลายได้ครับ มาดูช้อยข้อที่สามนะครับ ช้อยข้อที่สามมาตั้งแต่ต้นถึงคำว่าฉบับที่ไรถูกหมดนะครับ แต่ว่าเอาผลการตรวจเลือกมาหลอก อ่า สุดท้ายนะครับ เอาผลการตรวจเลือกเป็นอย่างไรไม่มีนะครับ ไม่มีผลการตรวจเลือกนะครับ เอามาหลอกนะครับ ผลการตรวจเลือกเป็นอย่างไร ถ้า มองเผินๆทุกคนก็จะตอบข้อสี่นะครับ ถูกทั้งข้อหนึ่งและข้อสาม อ่า แต่ว่าข้อสามนี่มาผิดตอนท้ายนะครับ ถ้าข้อสอบออกลักษณะอย่างนี้ผมว่ายากนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ละเอียดรอบคอบครับ เก็บรายละเอียดให้หมดนะครับ แปดสิบหก ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับบัญชีทหารกองเกินและการรายงาน หนึ่ง บัญชีทหารกองเกินให้แยกแฟ้มเป็นชั้นปีในชั้นปีหนึ่ง แยกเป็นตำบลในตำบลหนึ่งหนึ่งเรียงตามลำดับหมู่บ้านแต่ละบ้านเรียงตามลำดับเลขที่บ้านให้เก็บแฟ้มละหนึ่งร้อยฉบับ เมื่อเต็มแฟ้มจึงตั้งเป็นแฟ้มที่สอง สามต่อไป สอง บุคคลใดถูกเข้ากองประจำการเมื่อใดบันทึกด้านหลังของบัญชีทหารกองเกิน แล้วให้ถอนบัญชีทหารกองเกินไปเก็บไว้ตามรุ่นปี สาม เมื่อครบปลดเป็นทหารกองหนุนประเภทที่สองให้บันทึกปลดหลังบัญชีทหารกองเกินจนเป็นพ้นราชการทหารประเภทที่สองและให้แยกไปเก็บตามชั้นกองหนุน ส่วนผู้ที่ถูกเข้ากองประจำการให้ถอนบัญชีทหารกองเกินไปเก็บแยกแฟ้มเป็นแผนกหนึ่งหนึ่งให้แยกพศที่เข้ากองประจำการ สี่ ผิดทุกข้อ ตอบข้อสามนะครับ ตอบข้อสามนะครับที่ถูกต้องคือข้อสาม ตามคำสั่งทบที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่สองหน้าสิบเจ็ดข้อ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ข้อแปดสิบหกนะครับข้อสามถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ ส่วนข้อแปดสิบห้าย้อนข้อแปดสิบห้านะครับผมลืมแจ้งที่มานะครับคำสั่งที่ยี่สิบเก้าหน้าสิบสองข้อ เจ็ดจุดห้า มาดูข้อแปดสิบเจ็ดครับผู้ถูกเรียกมาเข้ารับการตรวจเลือกช้ากว่ากำหนดเวลาที่ทางราชการออกหมายเรียกให้ดำเนินการอย่างไร หนึ่ง มาระหว่างจับสลากให้เข้ารับการตรวจเลือกถ้าเป็นผู้ที่อยู่ในกำหนดจับสลากให้เพิ่มสลากแดงเท่าจำนวนที่เพิ่มขึ้น สอง ผู้ซึ่งมาระหว่างกำหนดตัวเข้ากองประจำการในกรณีที่มีการจับสลาก ให้รับตัวเข้าทำการตรวจเลือก สาม ผู้ซึ่งมาระหว่างกำหนดตัวเข้ากองประจำการในกรณีที่ไม่มีการจับสลากให้เข้ารับการตรวจเลือกถ้าอยู่ในกำหนดเข้ากองประจำการ ได้ให้ส่งเข้ากองประจำการ สี่ ผู้มาภายหลังการจับสลากแล้วหรือภายหลังการกำหนดตัวเข้ากองประจำการในกรณีที่ไม่มีการจับสลากให้ส่งตัวมอบให้สัสดีอำเภอเพื่อให้พนักงานดำเนินการสอบสวน ครับข้อ แปดสิบเจ็ด ตอบข้อสามนะครับ ผู้ซึ่งมาระหว่างกำหนดตัวเข้ากองประจำการในกรณีไม่มีการจับสลากให้เข้ารับการตัวเลือกถ้าอยู่ในกำหนดเข้ากองประจำการได้ให้ส่งเข้ากองประจำการนะครับ คำสั่งที่ยี่สิบเก้าหน้าสามสิบเจ็ดครับข้อ ยี่สิบสองจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ ส่วนข้อสี่ ดูดูตรงนี้นะครับให้สัสดีอำเภอครับ ส่งตัวมอบให้สัสดีอำเภอไม่ใช่ครับต้องเป็นนายอำเภอนะครับ ให้นายอำเภอนะครับเป็นผู้ ดำเนินการสอบสวนครับ ข้อ ยี่สิบสองจุดหนึ่งจุดห้า นะครับ ข้อ แปดสิบแปด ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการรายงานแจ้งยอดจำนวนคนที่ไม่มาแสดง ตนรับหมายเรียกและส่งหมายเรียกไม่ได้ หนึ่ง ให้สัสดีอำเภอดำเนินการสอบสวนหาหลักฐานการจำหน่ายให้ยอดจำนวนคนไม่มารับหมายเรียกหรือส่งหมายไม่ได้ สอง ให้นายอำเภอตรวจสอบจัดทำรายงานแจ้งยอดจำนวนคนที่ไม่มาแสดงตนรับหมายเรียกและส่งหมายไม่ได้ต่อจังหวัด สาม เมื่อสัสดีจังหวัดได้รับรายงาน จากสัสดีอำเภอแล้วให้รวบรวมทำเป็นรายงานของจังหวัดส่งสัสดีมณฑลทหารบกหรือสัสดีจังหวัดทหารบกภายงวดที่หนึ่งภายในห้าพฤศจิกา ทุกปี สี่ สัสดีกองทัพภาคเมื่อได้รับรายงานจากสัสดีมณฑลทหารบกหรือสัสดีจังหวัดทหารบกรวบรวมส่งหน่วยบัญชาการกำลังพลสำรอง งวดที่สองภายในสิบห้าพคทุกปี สิบห้าพฤษภาคมทุกปีนะ ข้อใด กล่าวไม่ถูกต้องครับ ข้อแปดสิบแปดตอบข้อสองครับข้อสองไม่ถูกต้องครับ ตามคำสั่งที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่ห้าหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับข้อ เก้าจุดหนึ่ง ครับให้สัสดีอำเภอนะครับไม่ใช่นายอำเภอนะครับ สัสดีอำเภอเป็นคนทำรายงานนะครับคนที่ ไม่มาแสดงตนรับหมายเรียก และส่งหมายไม่ได้ต่อจังหวัดนะครับ แปดสิบเก้าในกรณีที่ผู้บรรลุนิติภาวะและเชื่อถือได้มารับหมายเรียกแทนนั้นจะต้องดำเนินการอย่างใด หนึ่งจะต้องมีหนังสือมอบหมายของผู้ถูกเรียกถึงสัสดีอำเภอให้ผู้แทนนำมาแสดงสองสัสดีอำเภอลงทะเบียนรับหนังสือและบันทึกปากคำผู้แทนนั้นไว้เป็นหลักฐานเสนอนายอำเภออนุมัติก่อนรับหมายเรียก สามถูกทั้งข้อหนึ่งและข้อสอง สี่ไม่มีข้อถูก แปดสิบเก้าตอบข้อสามครับถูกทั้งข้อหนึ่งและข้อสองครับ ก็คือต้องมีหนังสือมอบอำนาจมานะครับสัสดีก็ดำเนินการทำหนังสือเสนอนายอำเภออนุมัตินะครับถึงจะมอบหมายเรียกให้ ผู้ที่รับแทนได้ เก้าสิบบัญชีทหารกองเกินที่ยังไม่ได้รับการฝึกคือข้อใดหนึ่งตพสาม สองตพสอง สามตพเจ็ด สี่ตพหก ถ้าคนในสายงานเขาก็จะตอบได้เลยครับเพราะเป็นงานประจำเดือนอยู่แล้ว ง่ายนะครับข้อนี้ เก้าสิบตอบข้อสามนะครับ ตอบข้อเจ็ดนะครับ มาดูเก้าสิบเอ็ดครับการส่งทะเบียนกองประจำการสำหรับเก็บไว้ที่มณฑลทหารบกจังหวัดทหารบก ให้สถิติจังหวัดดำเนินการอย่างนี้ข้อใดผิดนะครับ หนึ่งคนที่ส่งเข้ากองประจำการในวันตรวจเลือกให้ส่งทะเบียนกองประจำการภายในเดือนกันยายนของปีนั้น สองคนที่ส่งเข้ากองประจำการภายหลังวันตรวจเลือกให้ส่งทะเบียนกองประจำการภายในเก้าสิบวันนับแต่วันขึ้นทะเบียนกองประจำการผลัดนั้นๆ สามถ้าขึ้นทะเบียนในกรณีอื่นๆให้ส่งภายในสามสิบวันนับแต่วันขึ้นทะเบียนเสร็จ สี่คนที่ส่งเข้ากองประจำการภายหลังวันตรวจเลือกให้ส่งทะเบียนกองประจำการภายในสามสิบวัน นับแต่วันขึ้นทะเบียนกองประจำการของผลัดนั้นๆ ตอบข้อสี่นะครับข้อสี่ผิดนะครับ คนที่ส่งเข้ากองประจำการภายหลังวันตรวจเลือกให้ส่งทะเบียนกองประจำการภายในสามสิบวันผิดนะครับตามคำสั่งทบที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่หกหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดข้อ สิบสามจุดสี่นะครับ ต่อมาข้อเก้าสิบสองครับผู้มีอำนาจอนุญาตให้ทหารกองประจำการลาต่อได้เมื่อทหารกองประจำการนั้นป่วยจะต้องลารักษาตัวต่อไปอีกหรือไปด้วยกิจธุระแล้ว หนึ่ง นายอำเภอ สอง สัสดีอำเภอ สาม กำนัน สี่ ผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีอำนาจครับ ข้อนี้ง่ายครับสามารถตอบได้เลยแต่ระวังหลอกนะครับ ลาป่วยลากิจอะไรพวกนี้ครับ ข้อเก้าสิบสอง ตอบนายอำเภอนะครับ คำสั่งที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่เก้าหน้าสองร้อยห้าสิบเจ็ดข้อหนึ่ง ข้อเก้าสิบสามครับหากมีความจำเป็นที่นายอำเภอจะต้อง จะมีการประกาศเรียกบุคคลให้ไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินใหม่ตามมาตราสิบเก้าแห่งพรบรับราชการทหารพศสองสี่เก้าเจ็ดสัสดีอำเภอคัดรายชื่อบุคคลดังกล่าวมาจากแหล่งใด หนึ่งจากทะเบียนบ้านซึ่งมีอยู่ณที่อำเภอหรือกิ่งอำเภอนั้นๆสองจากบัญชีคนที่ลงบัญชีทหารกองเกินแบบสดสองที่ส่งให้จังหวัดสามจากบัญชีทหารกองเกินทหารกองหนุนประเภทที่สองแบบสดยี่สิบเจ็ด สี่เลือกจากแหล่งใดแหล่งหนึ่งของทั้งสามข้อที่กล่าวก็ได้ ตอบครับ คัดจากสดยี่สิบเจ็ดนะครับ คัดจากสดยี่สิบเจ็ดคำสั่งที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่สองหน้าสิบสี่ข้อ สามจุดสามนะครับถ้าคนในสายงานก็แทบจะหลับตาตอบได้เลยนะครับข้อนี้ ทำประจำอยู่แล้วถ้าอยู่ในจังหวัดก็ อยู่ในอำเภอก็จะรู้กันครับ ลองมาไล่ไทม์ไลน์ดูครับไทม์ไลน์ ทหารกองเกินครับ อันดับแรกเขามาแสดงตนที่อำเภอนะครับสถิติอำเภอก็จะลงสดหนึ่ง ได้สดหนึ่งมาสถิติอำเภอส่งสดสองให้จังหวัดครับพอถึงจังหวัดจังหวัดก็ลงสดยี่สิบเจ็ดนะครับ พอเวลาจะเกณฑ์ก็คัดจากยี่สิบเจ็ดลงสิบหกนะครับ ก็เป็นไปตาม ระเบียบแบบนี้นะครับไทม์ไลน์ ข้อเก้าสิบสี่ทหารที่ขาดจากราชการโดยไม่ได้รับอนุญาตให้ขาดจากราชการเมื่อพ้นกำหนดลาแล้วไปจนถึงกำหนดนานเท่าใดจึงถือว่ามีความผิดฐานหนีราชการข้อใดกล่าวผิด หนึ่ง ขาดยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อหน้าราชศัตรู สอง ขาดยี่สิบสี่ชั่วโมงในเวลาสงคราม สาม ขาดสามวัน ในเขตที่ใช้กฎอัยการศึก สี่ ขาดสิบห้าวันในเวลาปกติ ตอบนะครับ ข้อใดกล่าวผิดนะครับ ตอบข้อสองครับขาดยี่สิบสี่ชั่วโมง ในเวลาสงคราม คำสั่งที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่เก้าหน้าสองร้อยห้าสิบเจ็ดข้อ สองจุดหนึ่งครับ ต่อมาข้อเก้าสิบห้าครับเมื่อมีผู้ร้องขอรับใบสำคัญแทนฉบับที่ชำรุดหรือสูญหายสถิติอำเภอต้องจัดการตรวจสอบหลักฐานตามข้อใดบ้าง ถึงจะถูกต้องสมบูรณ์ หนึ่ง ตรวจสอบบัญชีทหารกองเกิน สอง ถ้าชำรุดให้มีใบแจ้งความประกอบ สาม ถ้าต้องเสียค่าธรรมเนียมก็ให้เจ้าตัวไปเสียค่าธรรมเนียมต่อพนักงานสอบสวนในพื้นที่ สี่ ทุกข้อที่กล่าวมา ตอบครับตรวจสอบกับสดหนึ่งครับบัญชีทหารกองเกินครับ คำสั่งทบที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่สองหน้าสิบหกข้อ สี่จุดหก นะครับ สำหรับใบสดเก้าแทนครับ เก้าสิบหกบุคคลสัญชาติไทยจะต้องเข้าเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ยกเว้นข้อใด หนึ่งเกิดโดยบิดาเป็นผู้มีสัญชาติไทยไม่ว่าจะเกิดในหรือนอกราชอาณาจักรไทย สองเกิดนอกราชอาณาจักรไทยโดยบิดาเป็นผู้มีสัญชาติไทยและบิดาไม่ปรากฏว่ามีสัญชาติไทย สามเกิดในราชอาณาจักรไทยโดยบิดาเป็นคนต่างด้าวอพยพเข้าเมืองโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย สี่บุคคลที่ได้กลับคืนสัญชาติไทย ตอบครับตอบข้อสามนะครับเป็นไปตามพรบสัญชาตินะครับ ในคลิปพรบสัญชาติผมมีข้อผิดพลาดคือมันติดลิขสิทธิ์นะครับบางช่วงเสียงอาจจะหายไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับมีท่าน หนึ่งนะครับ ถามเข้ามาว่าทำไมเสียงหาย ก็ผมไม่ได้ลงใหม่นะครับพรบสัญชาติ ก็ถ้าช่วงไหนมันหายก็รบกวนท่านอ่านเอานะครับ ครับผมเก้าสิบเจ็ดผู้ที่หนีราชการจนคดีขาดอายุความให้ปลดเป็น ข้อใดถูก หนึ่งทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งหรือประเภทที่สอง สองทหารกองหนุนประเภทที่หนึ่งหรือพ้นราชการทหารประเภทที่หนึ่ง สามทหารกองหนุนประเภทที่สองหรือพ้นราชการทหารประเภทที่สอง สี่ทหารกองหนุนประเภทที่สองหรือพ้นราชการทหารประเภทที่หนึ่ง ตอบครับ ตอบข้อสามนะครับ หนุนสองพ้นสองนะครับตามคำสั่งทบที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่เก้า ข้อสามครับ เก้าสิบแปดใบใบรับรองผลการตรวจเลือกสดสี่สิบสามท่อนที่สองซึ่งเก็บไว้ที่ทัพภาคถ้าหายไปให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบดำเนินการดังนี้หนึ่งรายงานแม่ทัพภาคสองแจ้งความต่อพนักงานตำรวจสามสถิติจังหวัดท้องที่ตรวจเลือกทำสำเนาขึ้นมาใหม่สี่ถูกทุกข้อ ตอบข้อ สี่ ถูกทุกข้อนะครับ คำสั่งทบที่ ยี่สิบเก้า หน้า สิบสี่ ข้อ เจ็ดจุดหกจุดเก้าจุดสี่ นะครับ ดูข้อ เก้าสิบเก้า การแก้ไขทะเบียนกองประจำการเมื่อเขียนผิด ซึ่งจะต้องแก้ไข ข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ หนึ่ง ให้ขีดฆ่าข้อความที่ผิดด้วยหมึกแดง แล้วเขียนข้อความที่ถูกต้องด้วยหมึกสีดำ สอง ให้บันทึกริมซ้ายทะเบียนกองประจำการ ตรงบรรทัดที่มี ที่ว่างแห่งใดแห่งหนึ่งแต่เพียงแห่งเดียวด้วยหมึกสีดำ สาม ห้ามเขียนทับลบหรือขูดในทะเบียนกองประจำการที่เขียนผิดเป็นอันขาด สี่ ทุกข้อที่กล่าวมาถูกต้องในเรื่องการแก้ทะเบียนกองประจำการ ตอบครับข้อสองนะครับไม่ถูกต้อง ตามคำสั่งทบที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่หกหน้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดข้อ สิบสองจุดสอง นะครับ ให้บันทึกริมซ้ายทะเบียนกองประจำการตรงบรรทัดที่มีที่ว่างแห่งใดแห่งหนึ่งแต่เพียงแห่งเดียวด้วยหมึกสีดำไม่ใช่ที่ว่างนะครับตรงนี้ ต้อง เป็นบรรทัดที่มี ที่แก้แห่งใดแห่งหนึ่งเป็นที่แก้นะครับ เพราะว่าเราจะไปลงที่ว่างแห่งใดแห่งหนึ่งก็คงไม่ใช่นะครับต้องเราต้องลงบรรทัดที่เราแก้นะครับ ต้องบันทึกตรงบรรทัดที่เราแก้ ข้อหนึ่งร้อยครับแบบพิมพ์ทบหนึ่งศูนย์หนึ่งขีดศูนย์แปดหกแบบสดยี่สิบแปดมีชื่อเรียกเต็มว่าอย่างไร หนึ่ง บัญชีรับหนังสือสำคัญหรือใบสำคัญ สอง บัญชีรายชื่อผู้ที่รับหนังสือสำคัญหรือใบสำคัญ สาม บัญชีปลดย้ายประเภท สี่ บัญชีส่งหนังสือสำคัญหรือใบสำคัญ ถ้าในสายงานก็หลับตาตอบได้เลยแล้วกันนะครับข้อนี้ เพราะท่านทำอยู่แล้ว นอกสายงานก็จำนิดนึงครับ อ่านเยอะๆ ตอบครับ บัญชีรับหนังสือสำคัญหรือใบสำคัญครับคำสั่งทบที่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามตอนที่เจ็ดหน้าสองร้อยห้าครับ ก็หนึ่งร้อยข้อนะครับเป็นข้อสอบจริงที่กรมยุทธศึกษาทหารบกเคยออกไว้นะครับ แต่ว่าผมว่าชุดนี้ถือว่ายากพอสมควรนะครับถ้าใครทำได้ก็ น่าจะไม่มีปัญหาในการทำข้อสอบใน หลังๆในช่วงหลังๆมานี้ผมว่าข้อสอบเริ่มง่ายขึ้นนะครับแล้วก็สลับปนเปกันไปข้อสอบง่ายบ้าง ยากบ้างนะครับคือสามารถอ่านแล้วตอบได้เลยถ้าคนที่อ่านถึงนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงให้ท่านอ่านให้ถึงนะครับ อ่านเยอะๆแล้วฝึกทำข้อสอบช่วงนี้ก็แนะนำทำข้อสอบวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย ข้อนะครับก็หาก ผมอธิบายหรือ เอ่อเฉลยผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับให้ทุกท่านตรวจสอบข้อที่ถูกต้องอีกทีหนึ่งนะครับอลอง ถกเถียงกันดูนะครับจัดกลุ่มกัน จับกลุ่มกันแล้วก็ลอง เอานำมาวิเคราะห์ครับ ว่า มันเป็นไปตามที่หนังสือได้เขียนไว้หรือไม่เป็นไปตามตำราหรือไม่นะครับก็ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับที่ท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังนะครับหากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผมผิดพลาดด้วยประการใดๆก็ขออภัยทุกสิ่งทุกอย่างไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ